อ่านะครับ ตอนนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับคำสั่งนี้คือเราจะเรียนรู้คำสั่งสร้างตารางก่อนนะครับ ตารางของเรานี่ที่สร้างก็คือชื่อว่า pet นะซึ่งจะประกอบด้วยข้อมูลนะครับคอลัมน์ pet ไอ ดี นะครับนะนะเป็น integer นะครับนะตัวนี้จะเขียนยังไงก็ได้ ผมขอเป็นตัวใหญ่ก็ได้นะ คือตัวนี้ไม่ไม่มีผลนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ มันไม่ไม่คำนึงนะครับ pet ไอ ดี integer primary key ก็แสดงว่าเราให้ข้อมูลส่วนนี้นะครับเป็น primary key นะครับคอลัมน์นี้ ต่อไปก็คือ pet name นะครับ เป็นข้อมูลแบบ text ก็คือเป็นตัวอักษร แล้วก็ price นะครับเป็นข้อมูลในส่วนที่เป็นตัวเลขนะครับก็คือราคานะครับของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ คราวนี้การทดสอบเนี่ยเราก็อาจจะใช้ซอฟต์แวร์ Database ตัวใดตัวหนึ่งในที่นี้ก็จะใช้ Access นะครับ เพราะงั้นผมก็จะเปิด Access ขึ้นมานะครับเราจะเปิด Access ขึ้นมานะครับเราก็สร้างฐานข้อมูลเปล่านะครับนะตรงนี้เราอาจจะตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ pet นะ pet นี่ก็แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ pet อะไรดีอะร้านค้าร้านค้านี่ใช้คำว่าอะไรไม่แน่ใจ pet market ก็ได้แล้วแต่เนาะอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะครับสมมติเป็น pet market กดปุ่มสร้างปุ๊บเข้าไปนะครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับ ความจริงวิธีการสร้างตารางใน Access เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็คือตอนนี้มันจะมีตารางมาให้เราแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราต้องการสร้างตารางเนี่ยวิธีง่ายๆเลยคือป้อนข้อมูลเข้าไปเลยมันก็สร้างให้เรานะครับ มันฉลาดขนาดนั้นเลยนะครับ ก็คือป้อนข้อมูลเข้าไป มันจะไปสร้างตารางนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเรามักจะนิยมนะครับเข้ามุมมองนะครับ การออกแบบตรงนี้มากกว่านะครับเนี่ยเราก็จะคลิกเข้าไป ตรงนี้เราก็จะใส่ชื่อตารางนะครับนะใส่ชื่อตารางลงไปนะครับ เช่นตารางเราชื่อว่าเพชรอย่างเงี้ยนะครับเรากดตกลงปุ๊บมันก็จะสร้างตารางนะแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ชื่อของคอลัมน์นะครับ pet ไอ ดี นะครับ แล้วก็ชนิดข้อมูล ถ้าเรากำหนดให้เป็นตัวเลขอัตโนมัติ ก็แสดงว่าข้อมูลมันก็จะมีเป็นตัวเลขที่เพิ่มค่าอัตโนมัตินะครับนะต่อไปอาจจะเป็น pet name นะครับนะ pet name pet name ก็คือชื่อ ตรงนี้เราก็ต้องกำหนดชื่อสัตว์เลี้ยงก็ต้องเป็นข้อความ จากนั้นก็ราคาใช่ไหมครับ price นะครับ price นะเราก็ต้องเปลี่ยนข้อมูลละตอนนี้ก็ไม่ใช่ข้อความเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับนะฮะสำหรับตัวเลขเป็นแบบไหนเนี่ยเราจะมาปรับตรงนี้นะครับ ค่อยไปว่ากันอีกที แล้วตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะกำหนดให้เป็น primary key เลยนะครับ นี่คือวิธีการสร้างตารางง่ายๆนะครับ ในลักษณะของ Access นะครับนะจากนั้นก็ปิดมันก็ถามว่าบันทึกไหมบันทึกนะเราก็จะได้ตารางที่ชื่อว่า pet แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับนะสำหรับการป้อนข้อมูลก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ป้อนใส่ชื่อใส่ข้อมูลลงไป นะแต่วิธีการนี้มันเป็นวิธีการตามลักษณะของโปรแกรมแต่ละตัวนะครับ วิธีการจะสร้างตารางนะครับซอฟต์แวร์ Access ก็ใช้วิธีการหนึ่งไปใช้ MySQL ก็อีกอย่างหนึ่ง SQL Server ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หรือในกรณีที่เราต้องการเขียนเป็นโปรแกรมแล้วไปให้กดคนใช้งานเนี่ย คือคนใช้คนใช้ Access ไม่เป็น แต่เราต้องการสร้างตารางนะเราก็อาจจะเขียนโปรแกรมขึ้นมาเป็นฟอร์มเป็นปุ่มพอกดปุ่มปั๊บมันไปสร้างตารางให้เบ็ดเสร็จ ซึ่งวิธีการเนี้ยมันต้องใช้วิธีเดียวคือต้องเขียนเป็นคำสั่งภาษา SQL เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สิ่งที่เราจะเรียนรู้นะครับก็คือการใช้คำสั่งภาษา SQL นะครับในการสร้างตารางนะครับตอนนี้ผมจะลบตารางนี้ทิ้งก่อน ง่ายๆกด delete ตอบใช่นะลบไปแล้วนะ ตารางไม่มีแล้ว คราวนี้วิธีสร้างตารางนะครับโดยการใช้คำสั่งนะครับ กรณีของ Access เนี่ยเราต้องไปคลิกที่สร้าง แล้วเลือกรายการที่ชื่อว่า <coughs> ออกแบบ query นะครับ เราใช้คำว่า query นะครับ ตัวนี้เข้าไปมันก็จะเป็น query ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยนะ ซึ่งเขาอาจจะมีวิธีการยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ในที่นี้ถ้าเราดูนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเขียนว่ามุมมอง SQL เห็นไหมครับ ก็คือเราจะเข้าสู่มุมมอง SQL เพื่อป้อนข้อมูลนะครับ คลิกเข้าไปปั๊บ มันใส่คำสั่งมาเลยครับ คำสั่งนี้คือคำสั่ง select ไม่เอา รู้สึกคลิกมันจะเสียงเยอะไปหน่อยนะอ่าเพราะงั้นผมจะ copy แล้วมาวาง นี่คือคำสั่งที่ที่เราสร้างนะครับจำได้ไหม create table นะครับ ชื่อว่า pet นะครับนะเนี่ยนี่นี่ครับ pet ไอ ดี เป็น integer เป็น primary key นะครับ comma pet name นะครับนะเป็นแบบ text ก็คือเป็นข้อความ pet price นะครับ price ก็คือราคาเป็น integer แล้วก็ปิดท้ายด้วย semicolon เราเขียนคำสั่งแบบนี้อ้าวแล้วคำสั่งนี้มันมันจะสร้างตารางยังไงนะครับ ใน Access จะมีปุ่มที่ชื่อว่าเรียกใช้ คือเราจะ run query ตัวนี้นะครับ เราเราพิมพ์คำสั่งภาษา SQL ไปแล้ว เรากดปุ่มเรียกใช้ คุณดูให้ดีนะ ตอนนี้วัตถุใน Access ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีนะ เราลบไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ผมจะสร้างมันโดยการกดปุ่มเรียกใช้นะครับ คลิกเข้าไป เห็นอะไรไหมครับ เห็นตารางไหมครับ เราได้ตารางขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ พอเราดับเบิลคลิกนะเห็นไหมครับ มันก็สามารถที่จะป้อนข้อมูลได้ หรือถ้าเราจะออกแบบ มันก็ได้ข้อมูลตามนี้เลยครับ Pet ไอ ดี นะครับ เป็นตัวเลขเห็นไหมครับนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับจะใส่อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เห็นไหมครับ Pet name เป็นข้อความ price เป็นตัวเลขนะครับอันนี้คือวิธีการนะครับของการใช้ภาษา SQL นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้เอ่อนอกจากที่เราจะนำไปใช้กับ Access ได้แล้วเนี่ย ในซอฟต์แวร์ตัวอื่น เราก็จะสามารถใช้ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับนี่คือคำสั่งที่ใช้ในการสร้างตารางนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเราจะมาดูคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็คือคำสั่งเพิ่มข้อมูลเข้าไปในตาราง การเพิ่มข้อมูลเข้าไปในตารางเนี่ยในภาษา SQL มันจะใช้คำสั่ง insert into นะครับนะครับนะ insert into แล้วก็ตามด้วย value นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครไม่เห็นคำสั่งนะครับ ผมจะให้ดูนี่ครับ insert into นะครับ แล้วก็ตามด้วยตรงนี้ต้องถามว่า into อะไร เข้าไปในอะไร เข้าไปใน pet pet นี่คือชื่อตาราง ตามด้วย value value ก็คือค่า คราวนี้ข้อมูลในวงเล็บเนี่ยมันต้องสอดรับกับ ข้อมูลที่เราออกแบบ ยกตัวอย่างเช่น pet ไอ ดี เราให้เป็นตัวเลข มันนี่คือรหัส เพราะงั้นตรงเนี้ย จะเขียนตัวเลขซ้ำกันไม่ได้หนึ่งมันตรงนี้เรารันมันก็ง่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเพราะงั้นถ้าถ้าเราจะใช้คำสั่ง ตัวเลขตัวนี้จะต้องไม่ซ้ำเพราะว่ามันกำหนดให้เป็น primary key ต่อไปนะครับ ชื่อของนะชื่อของสัตว์เลี้ยง pet name นะครับ ก็จะมี dog มี cat เนี่ยแมตัวนี้นะครับ มันเป็น text ถ้าเป็นข้อมูลที่เป็น text เราจะต้องมีเครื่องหมายคำพูดกำกับอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ราคานะครับก็ใช้คอมมาคั่นนะเพราะงั้นแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเราใช้คอมมาคั่นทั้งหมดนะครับ เพราะงั้นคำสั่งนี้เราก็สามารถที่จะ copy ลงไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy ลงไป Ctrl C นะครับ และผมก็จะเข้าไปแทนตรงนี้ นะ insert into ตรงนี้ แล้วผมก็จะ run query นะครับ คลิกตรงไหน design query ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กดเรียกใช้ ดูก่อนนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ข้อมูลยังไม่มีอะไรนะ ข้อมูลยังว่างๆอยู่นะ แต่พอผมรันคำสั่งนี้นะครับนะผมคลิกไปที่ design query แล้วกดเรียกใช้ปึ๊ก มันจะบอกมาเลยครับว่าเรากำลังที่จะเพิ่มข้อมูลจำนวนหนึ่งแถวเข้าไปใช่ไหม เราตอบใช่ เข้าไปดูใหม่ เห็นไหมครับ มีข้อมูลเพิ่มเข้ามาแล้ว อ่าเช่นเดียวกันครับ ถ้าเราต้องการใช้คำสั่งเพิ่มข้อมูลชุดที่สองนะครับ เราก็สามารถที่จะ กดลากแบบนี้ copy คือถ้าพิมพ์ก็คือพิมพ์คำสั่งลงไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่พิมพ์ก็ใช้วิธี copy หรือจะเปลี่ยนเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับทีนี้ผมใช้วิธี copy แล้วกัน นะแต่ที่สำคัญคือตัวเลขตัวนี้นะครับ เป็น primary key จะต้องไม่ซ้ำนะลองรันโปรแกรมใหม่นะครับ ปึ๊ก เห็นไหมครับ มันก็จะมีการผนวกจำนวนแถวอีกหนึ่งแถว เปิดไปดูตารางนะครับ ตารางตรงนี้มันเก่าอยู่ เพราะงั้นต้องปิดและเปิดใหม่ เห็นไหมครับ มีสอง record แหละ อันนี้พอเข้าใจไหมครับว่า เราใช้ภาษา SQL ไปทำไมนะครับนี่คือคำสั่งนะครับที่ใช้ในการสร้างตารางนะครับ และคำสั่งที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลเข้าไปในตารางนะครับ ในบาง database บางตัวอย่าง MySQL เนี่ยเราอาจจะเรียกใช้คือคำสั่ง insert into เนี่ยจะเห็นว่าในกรณีนี้มันจะต้องถ้าเป็น Access เนี่ยมันต้องทำทีละอะไรฮะทีละคำสั่งทีละคำสั่งแบบนี้นะครับ แต่ในซอฟต์แวร์ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่น MySQL เนี่ยเราสามารถที่จะ copy คือเราพิมพ์หลาย ๆ ตัวเข้าไปได้ทีเดียวแล้วรันทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ในกรณี Access เนี่ยก็คงต้องทำแบบนี้นะมันก็บอกว่าต้องการเพิ่มจำนวนแถวลงไปนะครับ ตอนนี้เปิดดูตารางเห็นไหมครับมี สาม คอลัมน์แล้วนะโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มเองนะครับ เพราะงั้นถ้าเราเขียนโปรแกรมลงไปในในในตัวภาษาเนี่ยเราต้องทำแบบนี้อยู่แล้ว ต้องใช้คำสั่งลักษณะนี้ เพราะงั้นในการเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นบนเว็บหรืออะไรเนี่ย มันก็คือใช้แบบนี้แหละครับนะก็คือรับข้อมูลเข้ามาในฟอร์มนะครับ จากนั้นก็ทำการใช้คำสั่งเอาสิ่งที่ป้อนเนี่ยเข้ามาเก็บนะครับ ก็ใช้คำสั่ง into ตัวนี้ insert into เข้าไปเก็บในตาราง นี่ก็เป็นวิธีการเก็บข้อมูลเข้าไปในตารางของ database นั่นเองนะครับนะแต่ว่าวิธีที่ที่จะมีอย่างตัวหนึ่งที่ primary key เนี่ยที่ผมบอกคือตัวนี้ครับ มันจะต้องไม่ซ้ำเพราะงั้นตรงนี้จะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ ยกเว้น ห้ามเป็นข้อมูลที่เคยป้อนมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งนี่ก็ไม่ได้ เพราะหนึ่งเนี่ยมันเคยมีแล้วใช่ไหมนะลองรันนะครับ ผมจะรันให้ดู มันบอกว่าเราต้องการเพิ่มจำนวนแถวกดตกลง เห็นไหมครับ มันเออมันจะมีการแสดงข้อความแสดงผิดพลาด บอกว่า Microsoft Access ไม่สามารถผนวกระเบียนทั้งหมดได้นะครับอันนี้ก็เกิดจากเรากำหนดให้อันอันเนี้ยเป็นเอ่อเป็น primary ไง เพราะงั้นเราจะเราจะเป็นเลขหนึ่งเป็นเลขสองก็ไม่ได้นะครับ เพราะเป็นเลขสองก็คือข้อมูลมันป้อนไปแล้วไง นี่คือช่องคอมไอ้ตัวนี้คือคอลัมน์ที่เรากำหนดให้เป็น primary primary key เพราะงั้นมันจะเป็นตัวเลขที่ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ นี่ก็ให้รู้จัก primary key ไปด้วยเลยนะครับ เพราะงั้นตรงนี้ก็คือวิธีการนะครับ การใช้งานนะครับภาษา SQL บน Access นะครับนะแต่แต่ถ้าเราไม่ใช้วิธีการนี้ เราก็ต้องไปใช้วิธีการตามแนวทางของโปรแกรมนั้นๆนะครับ โปรแกรม Microsoft Access เดี๋ยวอาจารย์ก็จะสอนว่าเป็นยังไง แต่ถ้าคุณใช้ MySQL เนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้แบบ Access มันก็ไปใช้อีกวิธีการหนึ่ง แต่สิ่งที่มันเหมือนกันคือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราใช้เป็นคำสั่งภาษา SQL เนี่ย เราสามารถจะใช้บนตัวไหนก็ได้นะครับเนี่ยต้องการเพิ่มข้อมูลก็ใช้ insert into เนี่ยใช้ได้กับทุกทุกซอฟต์แวร์นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปรู้ว่าวิธีการป้อนข้อมูลลงในตารางของซอฟต์แวร์แต่ละตัวเป็นยังไง ก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลลงในตารางได้นะครับ หรือเราต้องการทำไปเป็นลักษณะของโปรแกรมเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้นะครับและนี่คือความสำคัญนะครับของภาษา SQL นะครับนะเพราะงั้นตอนนี้ก็อยากจะให้เรานะครับไปลองทดลองดูนะครับว่า ทำกันยังไงนะครับ แต่ละคนก็จะมีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ แล้วอยากจะให้ทำลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ลองส่งคำสั่งนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ รวมทั้งข้อมูลที่ทำเสร็จแล้วนะครับนะ